พลพรรคนักปรุง plus
ก่อนอื่นนะครับเค้กตัวนี้มี สาม ส่วนประกอบครับ มีตัวไส้ มีตัวเค้ก แล้วก็มีตัว frosting ที่ปาดหน้านะครับ เดี๋ยวเราจะมาเตรียมตัวเค้กกันก่อนครับพลใช้พิมพ์ขนาด เจ็ด นิ้วนะครับ ทั้งหมด สาม พิมพ์ด้วยกัน ก็ทาไขมันบริเวณด้านล่างนะครับ แล้วเราก็ตัดกระดาษไขให้พอดีกับพิมพ์ ลองเตรียมไว้แบบนี้ครับ ในการทำเค้กสูตรนี้นะครับ รสชาติของโกโก้ในตัวเค้กเนี่ยครับ มาจากนี่เลยครับ พระเอกของพลผงโกโก้ตราทิวลิปครับ ผงโกโก้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ มีทั้งหมด สาม สี สีมาตรฐาน สีเข้ม สีดำ วันนี้จะใช้สีเข้มครับ ผงโกโก้ตัวนี้เหมาะกับการทำเบเกอรี่ทุกประเภทนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวเค้ก จะเป็นบัตเตอร์ครีม หรือแม้กระทั่งเนื้อเค้ก ใช้ได้ดีทีเดียวครับ แล้วก็ผลิตจากโกโก้สายพันธุ์ดีจากแอฟริกาครับ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำตัวเค้กกันเลยครับ สูตรนี้นะครับ เราจะต้องแยกไข่ครับ เราใช้ไข่ทั้งหมด สี่ ฟองใส่น้ำตาลส่วนแรกนะครับ ลงในส่วนผสมของไข่แดงครับ ตีให้เข้ากันครับ ตามด้วยส่วนผสมของกาแฟ เราก็จะร่อนแป้งเค้ก เบกกิ้งโซดา ผงฟู เกลือ ผงโกโก้ทิวลิปสีเข้ม แล้วก็ผสมให้เข้ากันครับ ส่วนประกอบของไข่ขาวนะครับ เดี๋ยวเราจะตีให้เป็นเมอแรงครับ ก่อนที่เราจะตีนะครับ เราจะใช้ cream of tartar ช่วยเล็กน้อย ใส่ cream of tartar ลงไปผสมกับน้ำตาลครับ คนให้กระจายทั่วๆน้ำตาลก่อนนะครับ ตีให้ไข่ขาวขึ้นตัวก่อนเล็กน้อยครับผม พอลักษณะเป็นฟองๆแล้วนะครับ ใส่ลงไปเศษหนึ่งส่วนสามก่อนครับ ใส่น้ำตาลครั้งที่สองครับ ใส่น้ำตาลครั้งสุดท้ายครับ ใช้ได้แล้วครับผม เราจะใส่เมอแรงลงไปเล็กน้อยก่อนครับ คนเบาๆครับ เพื่อให้ส่วนประกอบของโกโก้ อ่อนตัวลงเล็กน้อยครับใส่เมอแรงทั้งหมดลงไปเลยครับ แล้วตะล่อมให้เข้ากันครับ แบ่งส่วนผสมใส่พิมพ์นะครับ เท่าๆกันครับ ครับ พอครบ สิบหก นาทีนะครับ นำออกมาพักได้เลยครับ ในการทำตัวไส้แล้วก็ตัว frosting ด้านนอกนะครับ วันนี้พระเอกของผมเนี่ยก็คือ white chocolate chip ของ Tulip ตัวนี้ครับ หลายๆคนเนี่ยก็จะใส่ white chocolate chip ในคุกกี้ในบราวนี่นะครับ วันนี้นะครับเราจะนำมาละลายเพื่อทำเป็นไส้แล้วก็ตัว frosting รับรองครับว่าง่ายและที่สำคัญอร่อยด้วยครับ ในการทำตัวไส้เราใช้เจลาตินหนึ่งแผ่นครับ เดี๋ยวพลจะเอาไปแช่ในน้ำเย็นนะครับ เราจะนำครีมส่วนหนึ่งนะครับไปตั้งไฟครับ พอครีมของเราเริ่มเดือดนะครับ ยกออกจากความร้อนครับผม สิ่งที่เราจะทำก็คือใส่ white chocolate chip ลงไปครับ เขย่านิดนึงนะครับ หลังจากนั้นคนให้ละลายครับ ถ้าละลายได้ไม่หมดนะครับ เราสามารถนำกลับมาตั้งไฟเบาๆได้ครับ เอาละครับ ช็อกโกแลตชิพละลายดีแล้วนะครับ กลับมาที่แผ่นเจลาตินของเราตอนนี้นุ่มดีแล้วนะครับ ใส่ตามลงไป คนให้ละลายครับ นำส่วนผสมของเรานะครับ มาหล่อด้วยชามน้ำแข็งครับผม หลังจากที่เย็นลงแล้วนะครับ ถ่ายมาใส่ชามผสมอีกใบครับ ใส่วิปปิ้งครีมตามลงไปครับ ตีให้เนื้อแน่นดีครับ ตัวครีมตัวนี้ของเราจะเป็นไส้นะครับ เดี๋ยวพลจะเอาไปพักในตู้เย็นเล็กน้อยนะครับ เขามีเจลาติน พอโดนความเย็นมันก็จะมีลักษณะที่แข็งขึ้นนะครับ ในส่วนของตัว frosting ที่จะอยู่ด้านนอกนะครับ วิธีการทำคล้ายกันเลยครับ เพียงแต่ว่าเราจะใส่ผงโกโก้เข้าไปด้วย ตัว frosting ด้านนอกจะอ่อนกว่านะครับ เราจะไม่มีเจลาตินครับ ก่อนที่พลจะไปทำนะครับ ตอนนี้เค้กของเราเย็นลงดีแล้ว เดี๋ยวพลจะเอาออกจากพิมพ์แล้วก็มาพักบนตะแกรงครับ frosting ของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เค้กของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวพลจะไปแช่เย็นนิดหนึ่งนะครับ ให้ตัว frosting และตัวครีมด้านในเนี่ยเย็นขึ้นนะครับ และสำหรับการตกแต่งเนี่ยแล้วแต่สไตล์ที่เราต้องการเลยครับ สำหรับพลนะครับ หลังจากแช่เย็นพลจะตกแต่งด้วยมัชเมลโล่ครับ จะได้ทำให้ดูเหมือนเครื่องดื่มมากยิ่งขึ้นครับ